สวัสดีค่ะ มิกจิงค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวไอเทมใหม่จาก CEZANNE ญี่ปุ่นกันนะคะ ซึ่งก็ได้แก่ไอเทมเหล่านี้นั่นเองค่ะ มาเริ่มกันที่คุชชั่นนะคะ จริงๆเราเคยทำรีวิวตัวนี้ไปแล้วในคลิปนี้ค่ะ แต่ที่มาทำอีกเพราะว่าเขาออกสีใหม่ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ซึ่งก็คือสีศูนย์ศูนย์ที่เป็นสีที่ขาวที่สุดในตอนนี้ค่ะ ใครเคยชมคลิปรีวิวก่อนหน้าจะรู้ว่าเราเคยบอกว่าสีหนึ่งศูนย์เนี่ยเข้มไปสำหรับเรานะคะถ้าให้เทียบกับคุชชั่นเกาหลีนะคะ เราคิดว่าเบอร์หนึ่งศูนย์เนี่ยจะขาวกว่าเบอร์ยี่สิบสามของคุชชั่นเกาหลีนิดนึงนะคะ แต่ว่าไม่ได้ขาวเท่ากับเบอร์ยี่สิบเอ็ดค่ะ ส่วนสีศูนย์ศูนย์ที่เป็นสีใหม่ของ CEZANNE เนี่ยจะเทียบเท่ากับเบอร์ยี่สิบเอ็ดของคุชชั่นเกาหลีที่ไม่ได้ขาวมากค่ะ เราได้ลงทั้งสองสีเปรียบเทียบกันให้ดูด้วยนะคะ โดยด้านขวาของจอเราลงสีศูนย์ศูนย์ค่ะ ส่วนด้านซ้ายของจอเราลงสีหนึ่งศูนย์ค่ะเปรียบเทียบกันแล้วสีศูนย์ศูนย์จะไม่ได้ดูขาวมากกว่าสีเบอร์หนึ่งศูนย์เท่าไหร่นะคะ แค่ดู bright ขึ้นนิดนึงค่ะ เอาจริงๆสีเบอร์ศูนย์ศูนย์เองเนี่ยก็ถือว่ายังไม่ได้ขาวมากเท่าไหร่นะคะ เมื่อเทียบกับคุชชั่นเกาหลีค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ใช้คุชชั่นเกาหลีแล้วรู้สึกว่าขาวไปเนี่ยก็อยากให้มาลองรุ่นนี้มากๆเลยนะคะ เพราะว่าสีเขาเนี่ยไม่ได้ขาวมากค่ะ คือไม่ต้องกลัวรอยนะคะ แล้วก็เนื้อเขามีความบางเบาเกลี่ยง่ายค่ะปกปิดเนี่ยจะอยู่ที่ระดับ medium นะคะ กลางๆ ถ้ามีรอยเยอะเนี่ยก็ยังต้องใช้คอนซีลเลอร์อยู่ค่ะ เรื่องความติดทนคุมมันนะคะ เราคิดว่ามีติดหน้ากากอนามัยอยู่ค่ะ แล้วก็มีความมันออกมาบ้างระหว่างวันนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆเซตแป้งเนี่ยก็จะติดทนคุมมันมากยิ่งขึ้นค่ะ อีกอย่างที่ชอบก็คือถึงแม้ว่าจะมีความมันออกมาเนี่ย แต่ก็ไม่ได้ดูเยิ้มอะไรนะคะ เพราะว่าเนื้อเขาเนี่ยมีความเบาด้วยค่ะใครที่ผิวมันแล้วก็แนะนำให้เซตแป้งต่อนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็ได้หยิบแป้งรุ่นใหม่ของ CEZANNE ที่เพื่อนๆ request กันเข้ามาเยอะมารีวิวด้วยค่ะ ซึ่งก็ได้แก่แป้งรุ่น Poreless Powder สี Clear นี้ค่ะ ซึ่งเราได้ใช้แป้งตัวนี้เซตรองพื้นคุชชั่นตัวเมื่อกี้นี้ไปค่ะ หลังลงแป้งผิวก็คือไม่เหนียวเหนอะหนะเลยค่ะ สัมผัสด้วยนิ้วเนี่ยก็คือจะเป็นแบบ matte นะคะแต่ว่าความ glow ของรองพื้นแล้วก็ shimmer ด้านในแป้งเนี่ยช่วยทำให้ผิวยังคงดูมีความ glow ธรรมชาตินะคะ แล้วก็มีการเล่นแสงด้วยค่ะ คือแป้งตัวนี้เนี่ยเขาจะมี shimmer ละเอียดด้านในด้วยนะคะ ซึ่งทำให้ผิวเนี่ยไม่ดู matte แห้งจนเกินไปค่ะ ถือว่าทำได้ดีมากๆสำหรับแป้งราคานี้เลยค่ะ ที่สำคัญเขาช่วยทำให้รองพื้นติดทนคุมมันมากยิ่งขึ้นด้วย แนะนำมากๆเลยค่ะตัวต่อไปได้แก่ Pearl Glow Nuancer ค่ะ ซึ่งเป็นไอเทมใหม่ที่เพิ่งวางขายที่ญี่ปุ่นไปก่อนหน้านี้นะคะ ต้องขออธิบายเกี่ยวกับตัวนี้ก่อนนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะงงๆว่ามันคืออะไรนะคะ Nuancer เนี่ยคือไอเทมที่อยู่ตรงกลางระหว่างไฮไลท์กับบลัชออนค่ะ เมื่อเทียบกับไฮไลท์แล้วก็บลัชออนของ CEZANNE ที่วางขายก่อนหน้านี้เนี่ย รุ่นบลัชออนสีจะมีความชัดเจนกว่าค่ะเพราะว่าเขาเป็นบลัชออนนั่นเองค่ะ ก็เลยจะลงสีแก้มได้ชัดนะคะ ส่วนไฮไลท์เนี่ยก็จะมีความวิ้งกว่าค่ะ แต่รุ่น Nuancer ที่เป็นรุ่นใหม่นี้เนี่ยเขาจะอยู่ตรงกลางนะคะ คือสีจะไม่ได้ชัดเท่ากับบลัชออน แต่ก็มีสีระเรื่อค่ะ แล้วก็จะมีความวิ้งแต่ก็ไม่ได้วิ้งเท่าไฮไลท์นะคะ ก็คือจะอยู่กึ่งกลางระหว่างตัวไฮไลท์แล้วก็บลัชออนอย่างที่บอกค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้ตัวนี้เนี่ยมาทาทับบลัชออนก็ได้นะคะ หรือว่าจะมาทาเดี่ยวๆเพื่อเพิ่มความโกลว์แล้วก็ความระเรื่อให้กับผิวก็ได้เช่นกันค่ะแอบบอกว่าตัวนี้เนี่ยเขาเป็น dupe ของ Nuancer Brand Edition Tokyo นะคะ ซึ่งแบรนด์ Edition Tokyo เนี่ยเขาเป็นแบรนด์เคาน์เตอร์ในเครือโคเซ่ญี่ปุ่นนะคะ ก็จะมีราคาที่สูงขึ้นมานิดนึงค่ะ ซึ่งทางแบรนด์เขาก็ได้ออก Nuancer สีคล้ายๆกันเนี่ยออกมาก่อนที่ญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ขายดีมากๆค่ะ เลยทำให้เซซานเนี่ยทำตัวคล้ายๆกันออกมานะคะ ซึ่งก็คือสองตัวนี้นั่นเองค่ะใครที่เป็นแฟนเครื่องสำอางญี่ปุ่นนะคะ อยากลองของแบรนด์ Edition แต่ว่าหาซื้อไม่ได้เพราะว่าไม่มีในไทยแล้วก็ราคาค่อนข้างสูงเนี่ย ก็ลองดูเป็นตัวนี้ของเซซานแทนได้นะคะ เพราะว่า finish แล้วก็สีเขาเนี่ยค่อนข้างคล้ายกันมากๆเลยค่ะ แต่เซซานเนี่ยราคาถูกกว่าค่อนข้างมากนะคะ ก็ถ้าใครสนใจลองเช็คกันดูได้ค่ะสำหรับคุชชั่นแล้วก็ Nuancer ณ วันที่ถ่ายคลิปเนี่ยยังไม่เข้าไทยนะคะ แต่คิดว่าน่าจะเข้าค่ะ ถ้ามีข่าวอัปเดตยังไงเราจะมาแชร์นะคะ ส่วนแป้งพับเนี่ยเขาเข้าไทยเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หาซื้อกันได้ที่ไทยเลยค่ะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆที่ชื่นชอบเครื่องสำอางเซซานแล้วก็เครื่องสำอางญี่ปุ่นกันนะคะ ถ้าเพื่อนชอบคลิปนี้ยังไงเนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย